PremiumDrinks สวัสดีครับ วันนี้เรามาที่อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์เพื่อแก้ปัญหาน้ำประปาส่วนภูมิภาคของลูกค้าที่มีคราบตะกรันและหินปูนครับ เราจะติดตั้งระบบกรองน้ำเพื่อช่วยลดปัญหานี้ให้ได้น้ำที่สะอาดและปลอดภัยมากยิ่งขึ้นครับ ไปดูกันเลยว่าหน้างานนี้จะเป็นยังไงบ้าง การติดตั้งอุปกรณ์ในวันนี้ PremiumDrinks ได้เลือกใช้วัสดุกรองน้ำฟู้ดเกรดทั้งหมด โดยใช้ถังไฟเบอร์ขนาด 50 ลิตรจำนวน 2 ใบ และชุดถังพร้อมเกลือสำหรับล้างสารกรองเรซิน โดยสารกรองที่ใช้ก็จะมีสารกรองแมงกานีสคาร์บอนและเรซินที่จะช่วยขจัดสนิมตะกอนแดงสารแขวนลอยและสารเคมีปนเปื้อน รวมทั้งช่วยลดความกระด้างของน้ำและดูดซับหินปูน โดยขั้นตอนการติดตั้งระบบกรองน้ำเริ่มจากการเตรียมพื้นที่และวางตำแหน่งถังกรองน้ำในจุดที่เหมาะสม จากนั้นทีมงานจะติดตั้งระบบท่อน้ำขาเข้าและออกพร้อมเชื่อมต่อกับระบบกรองน้ำที่ประกอบด้วยสารกรองต่างๆ หลังจากการติดตั้งเรียบร้อยแล้ว จะทำการทดสอบระบบเพื่อให้แน่ใจว่าน้ำที่ผ่านการกรองมีคุณภาพตามมาตรฐานและพร้อมใช้งานได้ทันทีครับ ทาง PremiumDrinks ขอขอบพระคุณลูกค้าที่ไว้วางใจให้เราดูแลเรื่องระบบกรองน้ำในครั้งนี้นะครับ หากท่านใดสนใจหรือต้องการคำปรึกษาหรือประเมินงานสามารถติดต่อช่างเอ็มของเราได้ฟรี ผ่านช่องทางที่ระบุไว้ด้านล่างนี้เรายินดีให้บริการทั่วประเทศ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปครับ